มาดีจนคนไทยด้วยครับ
โอ้เลี้ยวซ้ายเขานี่นะ
เติมน้ำมันที่นี่ได้ รบกวนจอดจักรยานไว้แนวระนาบแนวเดียวกันนะคะ ให้เป็นแนวเดียวกันนะคะ บริเวณโค้งเจ้าของ
ครับก็ขอต้อนรับกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งสำหรับนักปั่นแต่ละท่านนะฮะ
ครับเรียนดร.ชุมพลมุสิกานนท์ผู้จัดการพื้นที่พิเศษ
มาด้วยนา อามาตเสนาล่องมาบ่น้อยเหมือนเทพยังล่องน่านนอเจ้าบอกว่าหมู่เฮายินดีมากแล้ว
อย่างไรก็ตามผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด
ร้อยบรรลุผลตามวัตถุประสงค์ไว้ทุกประการและขออวยพรให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดงานในครั้งนี้ประสบแต่ความ
การพื้นที่พิเศษเมืองน่าน ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดงานในครั้งนี้ ภัยหนาวภัยแล้ง การเปลี่ยนแปลงสภาพทางภูมิอากาศล้วนสู่กลุ่มเป้าหมายนักท่องเที่ยวและประชาชน ท้องถิ่นที่ขับขี่จักรยานเพื่อสุขภาพ
โบราณวัตถุ ไปช้าๆด้วยนะครับ จากคำกล่าวของ ท่านนายกกู้ของเราเนี่ยผมขอ ชมเชยความตั้งใจ
เสร็จจากนี้ก็จะมีการแสดงเป็นบรรยากาศความสุขมอบให้กับทุกท่านด้วย
ที่เกิดจากการท่องเที่ยว โดยวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้
คนจะต้องเป็นคนกล่าวรายงานถึงจะถูกต้อง จะต้อง หิวมาก สองเป็นการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับผม
ครับ เราคงจะได้เห็นอพท.ในการส่งหลายกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นจะมีความต่อเนื่องของกิจกรรมโดยเฉพาะการส่งเสริมรถถีบหรือจักรยานมากน้อยขนาด
น่านเนี่ยนะครับเราก็มีการส่งเสริมและสนับสนุนยานพาหนะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจะเห็นว่าพ่ออุ้ยแม่อุ้ยที่ถีบสามล้อมาร่วมงานกับเราวันนี้นะครับเราไม่ได้ไปพัฒนาให้เขา ก็ต้องให้พ่ออุ้ยเขาปั่นไปก็ไม่ไหวนะครับมีคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตไป
อาหารต่างๆเราก็จะเน้นเรื่องของการที่ว่าจะดูแลนักท่องเที่ยวโดยการอาจจะ หาแนวทางยังไงให้มีการประหยัดพลังงานหรือ ในส่วนของการท่องเที่ยวเองนะครับทางสมาคมเองเราก็มีสมาชิกนะครับมากจังหวัดก็พยายามจะเป็นว่าไปด้วยกันหรือว่าอาจจะจัดรถบริการอาจจะมีทริปมีอะไรทำนองอย่างนี้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะใช้ถ้าต่างคนต่างไปเนี่ยอาจจะทำให้
ครับ